สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Riw Chan อีกแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในเกม City You หรือ Can You ในซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งไม่ใช่ผมฟ้าจัดให้นะ อาจจะเออจะเอออาจจะอาจะเออเออ อ่าดู นี่ผมฟ้าจัดให้อยู่นี่นะ นี่อยู่คนละบ้านกันเลย ฮ่า ซีรีส์อะไร ใครเดาถูก เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้โกรเดี๋ยวให้โก นี่ อันนี้เป็นบ้าน นะ นะ อ่ะจะอ่ะตัวนี้คือใคร ตัวนี้ใครคือ อ่า ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งของผมนะคะ ไม่ต้องตกใจไป เลเวลสิบเอ็ด มีเงินอยู่หนึ่งหมื่นกว่า แล้วก็มีโกลอยู่ห้าสิบนะ
เอาทำไมต้องใส่แว่น
ตกใจ โอเค อื
พี่ต้องขายทำไมพี่ต้องใส่แว่นด้วย
ม เดี๋ยวปวดตา โอเค ได้แล้ว น้อง
เอา อย่าใช้หนู
โอเค เดี๋ยวเราไปไหนกันดี อืม ไปบ้านผีสิงกันดีไหม อ้อ ไอตรงเนี้ย เอ่อ ไปไหนดีนะ ไปทำ quest ไปทำ quest ของ หมวยใหญ่ต่อละกัน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปทำ quest นะครับ ไปหมวยใหญ่ไปแนวสองนะ แนวแนวสองไม่มีคน ตอนนี้ไม่ได้ on ตัวของเฟนนะคะ ก็จะไม่ค่อยกระตุกนะ อันนี้เล่นบนเว็บ ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเฟซจะเล่นอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตอนหนูโตแม่หนูก็ซื้อของให้หรอก
จะเป็น อ้าว quest เราทำหมดแล้วเหรอ ยังนะ ยังทำ quest ไม่หมดนะ เดี๋ยว นี่อ่ะ อ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำหมดเมื่อไหร่อ่ะ ตอนนั้นยังไม่หมดเลย เดี๋ยวขอไปดูใหม่แบบ อาจจะเป็น อาจจะผิดแนวอะไรอย่างนี้นะ ถึงจะทำได้ อาจจะเป็นแค่แนวหนึ่งที่จะทำได้นะ เดี๋ยวเราจะลองมาทำอีลี่ก็ทั้งวันทั้งคืน มวยใหญ่ ไม่มีจริงๆด้วยงั้น เดี๋ยวเราไป เอ่อ เอาเงินโกแลกเป็นของ
ไม่เอาอยากให้พี่ไปบ้านผีสิง
นะเดี๋ยวไป เอ่อ ไปห้างสรรพสินสินค้า ไปนี่เลย โอเค ไปเด้
ทำไมไม่ไป
ฟิวไปแล้ว อ้าว อะไรเอ่ย ตรวจสอบว่า แมงคางหรือเปล่านะคะ เพราะว่า โอเค เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี เอ็น พี ซีเอ็น
พี่ดูดิ
พี ซี
หนู
ใครไปตีแมลงวันตายอ่ะ
หนู
เอ้ย ตีมันทำไมไปล้างมือเดี๋ยวนี้เลยนะ มันมี มันมีนั่น
เปล่า
เฮ้ย อย่าจับดิ
เออ
ไปล้างมือ
ไม่มีทำ
ข้างนอก
ไม่ล้าง
ไปล้าง อืม งั้นพี่ไม่เล่นด้วยละ
เออไม่ได้ไปเลย ไม่ได้อยากนะ
ไม่งอ พี่เป็นคนดี มันสกปรกอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าว่า เราจะได้นางเงือกน้อยหรือเปล่า สุ่มสุ่มสุ่มแล้วก็สุ่มสุ่มสุ่มแล้วก็สุ่ม ได้ไหมได้อะไรอ่ะ หน้ากากซูเปอร์ไซเดอร์เหรอ ได้หน้ากากเหรอ หน้ากากซูเปอร์ไซเดอร์ เดี๋ยวแป๊บ เออไม่ใช่ หน้ากากอยู่ในไหนอะสิ่งของเหรอ หรือเราจะซื้อเสื้อจาก เอ็น พี ซี สมหญิงดี อ่า ซื้อ หน้ากาก ไม่มี อยู่ไหนอะ อยู่แว่นเหรอ อ๋อ นี่ <laughs> มดเอ็ก โอเค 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 ขำเนี่ย ขำแป๊บ สมศรีไม่ใช่สมหญิงนี่หว่า อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ขอดูหน่อยนะคะ อืม ก็ต้องฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดเมนด้วยนะคะ อย่าลืม อ่าฮะ แซดพูดตามทำไม อ๋อ อ๋อ โอเค เค เค เข้าใจแล้ว นะ เอ่อ กด ซื้อของนะ ฝันไปเถอะ ฮะ
หนูมีหลายเพลง
อ๋อ ยังเพิ่มไม่หมดนี่ เอาให้แม่งบ้านระเบิดไปเลยป่ะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาหาซื้อชุดดีกว่า เฮ้ยเป็ดเด้ เดี๋ยวมันไล่เลย เอ้ย น่ารัก น่ารักหรือน่าเกลียดวะ โอเคนะ เดี๋ยวขอไปโวยวายน้องสักสามนาทีแป๊บ ใช่ โอเค เดี๋ยว YouTube แบนคลิปนะ กลัวโดนลิขสิทธิ์มากเลยนะ อีหานี่แม่งเปิดเพลงอะนะคะแล้วเราจะเบาลง เคนี้ก็เจ็ดนาทีแล้วกันก็ เออสำหรับพานี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อยู่ในซีรีส์นะ ก็บอกเลย ซีรีส์ สามพี่น้องผมสี สามพี่น้องผมสี เอ้ย ไม่ใช่ สามพี่น้องริวริวนะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย.